เจ้าหน้าที่ตำรวจกองวิทยาการภูธรจังหวัดสมุทรปราการเร่งเก็บรอยนิ้วมือของคนร้ายหลังก่อเหตุงัดตู้ ATM ธนาคารไทยพาณิชย์หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท้ายบ้านปากทางเข้าหมู่บ้านแสนสุขตำบลท้ายบ้านอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการทำการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดจึงได้กระจายกำลังเจ้าหน้าที่ตั้งจุดสกัดตามถนนเพื่อติดตามคนร้ายนายประจักษ์หลังโนนโพอายุ 32 ปีพนักงานบริษัททูคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าขณะที่ตนเองกำลังจะไปตรวจสอบระบบสายโทรศัพท์ที่ตู้ ATM ดังกล่าวหลังได้รับแจ้งจากทางธนาคารว่าระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหายไปขณะเข้าตรวจพบชายไทยอายุประมาณ 28 ปีสวมเสื้อช็อปสีน้ำเงินกำลังใช้หัวแก๊สตัดอยู่ที่ข้างตู้ ATM โดยลากสายแก๊สที่อยู่บนรถเก๋งยี่ห้อ Honda รุ่น Civic 3 ประตูสีขาวหมายเลขทะเบียนถสันฐานกไก่ 2894 กรุงเทพมหานครซึ่งจอดรถติดเครื่องอยู่โดยแจ้งว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารมาซ่อมแซมตู้ ATM หลังจากนั้นตนเองได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ของธนาคารที่สำนักงานใหญ่เพื่อแจ้งการซ่อมระบบสายโทรศัพท์จึงได้สอบถามถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ของธนาคารว่ามีการมาซ่อมแซมตู้หรือไม่ซึ่งได้รับคำตอบว่าไม่มีการซ่อมแซมแต่อย่างใดจึงได้กลับมาดูพบว่าชายดังกล่าวได้ขับรถหลบหนีออกมาจากถนนวงเวียนท้ายบ้านล่าสุดเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุได้แล้วอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปสำนักข่าว PNN News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย